สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook นะคะ มาพ้อหน้าพ้อตากันโดนแล้วนะคะวันนี้ถือโอกาสแบบว่า <laughs> เน็ตบ่มีค่ะ ก็เลยสิเป็นแบบอัดคลิปให้พี่น้องฟังนะคะ วันนี้อยากมาฝากผลงานเพลงเก่าๆนะคะ ผลงานเพลงของคุณพี่ดอกอ้อทุ่งทองเนาะผลงานเพลงน้องมีผัวแล้ว ลองรับฟังเบิ่งกันแล้วกันนะคะ สำบายดี พี่น้องสู้หม่องสุบอน ฝากต้อนให้พี่น้องสู้มุมสู้แก่กันแล้วนะคะ เน็ตบ่มีค่ะ ก็เลยได้อัดคลิปให้พี่น้องฟังสักก่อนเนาะ วันนี้บรรยากาศรอบข้างหลังอยู่ในครัวค่ะ สองขาคู่นี้ที่มันเคยมองดูอายสองแก้มที่เคยมอบให้บ่เสียดายมันดอกอายจ้า น้องหูต่อดี เมื่อนี้มันเบิดเวลา จะพาอายควงออกหน้า สู่สายตาของประชาชนบ่อยากให้ภัยแนวอายเป็นคนบ่ดี ลืมสาห้อยกอดจากนี้ อย่าได้มีคำว่าลูตอน น้องมันโม ราจะยอมน้ำตาร่วงหล่นก้าวขาออกไปให้พ้นจากจอมโจรที่มีสองใจ บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว หากปานดวงแก้วแพงปันตาน้องสิทธิ์อำใจ ให้อายไปสา ไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมาย ดีกว่าน้องลายเขายังรอ พี่สองตาคู่นี้ที่มันเคยมองตา ลบทิ่มจากซิมหัวใจ ตอบรอบ่ได้อีหลี อายมาช้าไป เลยต้องเสียใจ จังสิ ลืมสาห้อยกอดจากนี้ขอโทษอีหลี น้องมี ผัวแล้ว บ่พ้อหน้ากันโดนนะคะ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านั่นแหละนะคะ เสียงอาจจะแบบว่าสั่นในสักหน่อยนะคะไม่ได้ร้องกันเลยแบบห่างหายหน้าไม่อายอาย
พี่น้องเอ้ ย
<coughs> ขออนุญาตนะคะไอเจ็บคอ บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมี ผัวแล้ว หากปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ ให้อายไปสา ไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมายดีกว่าน้องลายเขายังรอ พี่สองตาคู่นี้ที่มันเคยมองตา ลบทิ่มจากซิมหัวใจ ตอบรอบ่ได้อีหลี อายมาช้าไป เลยต้องเสียใจ จังสิ ลืมสาห้อยกอดจากนี้ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้วลืมสาห้อยกอดจากนี้ขอโทษอีหลี น้องมีผัวแล้ว ขอบคุณค่ะ ไม่พอกันคลิปหน้านะคะ